เสียงโด่งดัง ทางการต้องการจับตัวข้าเสือดง ขุนโจรร้ายในป่าลึกแห่งนี้ ทุกวันนี้ลูกน้องมากมาย ที่คอยอารักขาและดูแลข้าเสือดง มีลูกชายอยู่สองคน นิสัยใจคอก็แตกต่างกันไป ไอ้คนโต ชื่อว่าไอ้แดง นิสัยกระตุ้งกระติ้งไม่ผิดกับผู้หญิง วันวันอยู่กับในครัว อยู่กับแม่ของมัน คอยทำกับข้าวกับปลา แต่ลูกชายหัวโปรดของฉัน คนน้อง ชื่อว่าไอ้ดอน ไอ้นี่นิสัยใจคอมันเหมือนเรา ดุดันเหมือนเรา จะทำอะไร มันก็ทำให้ข้าสบายใจทุกอย่าง ตอนนี้ทราบข่าวเหลือเกิน ว่ากษัตริย์นพดล จะมาบวงสรวงที่กลางป่า ดินแดน แห่งเสือของเรา เงินทองมากมาย ที่พระองค์ท่านจะนำติดตัวมา หากการนี้เราปล้นสำเร็จ เราคงจะอยู่ซ่องโจรนี้ได้อีกนาน มีอยู่คนเดียว ที่จะออกปล้นแล้วงานนี้สำเร็จได้ ก็คือไอ้ดอน ไอ้ดอนเลยออกมาหาพ่อเลยเถิด ครับพ่อ
ตอนนี้พบกับ คุณปอนปลอนครับน้องแน็คกี้คอมเมเดี้รับบทบาทเป็นได้ดอน
ไฟเดินดาวพลมีเลือดขุนโจรเต็มตัว จะไปทางไหน ใครๆก็กลัวต่างยอมตัวไม่สู้ ชายยาก็แน่ ไอ้แซ่นังชื่อเสียง ดังไปทุกทิศหากใครโดนแซ่เข้าไปสักนิด ไม่กล้าจะคิดลบหลู่ หากพี่ขาดพี่อายเหมือนพี่ชายร่วมแม่ ไปต้นที่ไหนไม่เห็นมีใครมาแล จึงคิดละแกลบหลู่ จึงคิดละแกลบหลู่ มีพี่ชายที่ไม่เคยรัก เพราะมันไม่ ลำบากเหมือนกู
ซาวช่วยปรับไมค์ด้วยนะครับช่วยปรับไมค์ด้วย
นี่ ลูกชายฉันเป็นไง นิสัยใจคอเหมือนฉันไม่มีผิด <laughs> ไอ้นี่หน้าตาตาตามันเดียวไอ้มันรอติดพ่อมันอุ้ยถ้าติดแม่แล้วชิบหายเลยนะนะ <laughs> ไอ้ดอนนะ ดีมากลูกที่มึง ไอ้ชิบหายมาถึงก็หลับเลย ไอ้ดอน
อะไรพ่อ
กูเรียกมึงมาหาศึกว่าหลับอีก
แกมันเรียกอะไรตอนข้าหลับแล้ว
เอาก็มันมีธุระเลย
มีธุระอะไรอ่ะ
ดอน
อะไรพ่อ
มีงานสำคัญลูก
มีงานอะไรอีกอะพ่อ
ถ้างานนี้สำเร็จนะ บ้าน รถ ที่ดิน มึงต้องการอะไรมึงได้หมดเลยแต่งานนี้งานใหญ่ มีมึงคนเดียวเท่านั้นที่จะทำได้
อืม
กษัตริย์นพดล
อ๋อ
เขาจะมาบวงสรวงที่กลางป่าลึก มึงลองคิดดูในเดี๋ยว เงิน ทองมากมายทรัพย์สินที่พระองค์ท่านนำติดตัวมา ถ้าการนี้เราปล้นได้ เราสบายไปทั้งชาติ
ปล้นกษัตริย์นพดล
ก่อนที่จะปล้นไปรับเงินก่อนไป
ทำไม อ๋อ
ขอบคุณเงินรางวัลที่มอบให้ณที่นี้ของมันด้วย
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ปล้นนะครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะครับที่มีค่าแก๊สโซฮอล์ให้กับพวกเรา ก็ยังช่วยหน่อยน้ำมันลดช่วงนี้
ครับ นี่พ่อข้าจะบอกอะไรแกให้นะพ่อนะ แกจะไปปล้นที่ไหนนะไปปล้นทั่วโลกข้าไม่กลัวเลยแต่ข้าติดอยู่อย่างหนึ่งแหละ
ติดเรื่องอะไร
ข้าถามแกจริงเหรอ ปล้นเลยไหมคนนี้ปล้นเลยไหมเนี่ย
คนนี้เนี่ย
เขาใส่
เงินทองอย่าไปปล้น
แล้วจะปล้นอะไร
มึงต้องปล้นสวัสดิ์อย่างเดียว
อุ๊บวะ
ถ้าผ่านบ้านกูแล้วกูตีหัวเข้าบ้านเลยคนนี้
ไม่ปล้นครับ ขอบคุณครับ พ่อในคาแถมแกจริงนะ
ถามจริงพี่
ทำไม
ทรงผมพี่เนี่ยใช้เจลอะไรอ่ะ ไม่เคยกระดิกไปไหนเลย
ใช่จระบี
นะ ไอ้บ้า มีอะไร
นี่พ่อ แกออกไปปล้นทุกที่เนี่ยข้าออกกับแกตลอดฉันถามแกจริงนะพ่อ
อืม
พี่ไอแดนเนี่ยแกจะเก็บไว้บูชามันหรือไงฮะ ให้มันอยู่บ้านเนี่ยมันไม่ออกปล้นเลยถึงเวลาเนี่ยมันก็กินอย่างเดียวมันแดกอย่างเดียว
มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าไอ้แดนน่ะมันลูกของแม่มึง กูสั่งทีไรมันก็ไม่เคยออกปล้นเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อวันนี้แกจะออกปล้นใช่ไหม
เออ
ข้าบอกกับแกตรงนี้เลยถ้าวันนี้ไอ้แดนไม่ออกปล้นกับข้ากูไม่ปล้น
อืม นิสัยมันเหมือนพ่อมันไม่มีอีก
เอาเด้
ไอ้แดงเลย
แดนแดน
ไอ้แดงออกมาหาพ่อเลย
ฉากนี้พบกับพระเอกสุดที่รักครับ รับบทบาทไอ้แดน
ได้ยินเสียงพ่อ เรียกร้อง
ไอ้สัตว์เสียงหวานมาเชียว
เดินออกจากห้อง ใจหาย ข้าวปลาอาหารแดนหาไม้ ไม่เลวไหล หรือปลง กับข้าวของแดน ถ้าพอได้ลิ้ม แม้เชลชวนชิม แพ้ชุย
มึงไปอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไป
แม่ช้อยนางรำแพ้รุย แดนไม่ได้คุยคดโคง
พ่อ
ดูที่วันนี้แดนทำอาหารอร่อยทั้งนั้นเลยนะพ่อนะ มีทั้งแกงเลียงสะเดาลน อีกทั้งปลาหลน ปลาลา แดนไม่เชือนแช่นี่ปลาเผาแม่ลา สุขสันต์หันษางามทรง อีกทั้งข้าวสุก ก็เม็ดสวยจัดอยู่ในถ้วยกระทงนี่ครับพ่อ
ทำมาให้กูกินเหรอ
วันนี้แดนทำอาหารอร่อยอร่อยมาให้พ่อ
แต่กูไม่ได้
พ่อไม่พอใจที่ลูกทำตัวกระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิงอย่างนี้
แต่นี่ดิพ่อ
ดูที่ว่า
เออ มันทำอาหารอะไรวะ
เจ้าดอนจะทำเช่นไร
ทำตัวกระตุ้งกระติ้งไอ้บ้าเอ้ย
ถ้าหน้าตามึงไม่ติดปูนสักหน่อยเนี่ย กูจะเอาเลือดหัวมึงออกสัก
วันวันนี้พ่อไม่อยากกินกับข้าวแบบนี้เดี๋ยวแดนจะไปทำให้ใหม่นะครับพ่อ
มึงก็ได้ มึงจะเอาดั้งไว้ไหม